วันที่ห้าสหายพร้อมหรือยัง วันนี้เรามาตรวจสอบสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไป ตอนนี้ไปทำงาน เอา ตื่นเช้ามาก็ทำงานเลย ก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ อยู่กับผมฟุก xaszix ก็มาต่อกับ ตรวจด่านด่านตรวจของเรา ซึ่งวันนี้ก็เริ่มมาก็มาทำงานเลยนะทุกคน โอ้โห ตื่นมาก็ทำงานกันเลย สวัสดีครับ จะไปไหนครับผม สวัสดี โอ้โห เพลงมาเลยคนแรก ขอเอกสารหน่อยสิ โอเครับหัวค่อนข้างถูกที่เสียหน้า เฮ้ยหน้า หน้าไม่ตรงปะวะทุกคน ใช่ไหม <laughs> ตรงปะวะ ทำไมรูปมันจมูกเบี้ยวๆวะ แม่งคนเดียวกันปะวะ แต่ทรงผมถูก หน้าตา เฮ้ยเฮ้ยหน้าตาถูกปะวะ ลงมาลงมาลงลงมาก่อนไหม เออ แต่แต่ แต่หัวเนี่ยยืนยันว่าถูกแน่นอน เฮ้ย ผมไม่ไม่เก็ตแน่ใจหน้าว่ะผมตรวจสอบชื่อก่อน โอเคชื่อถูกต้องครับ โอเคเลขถูก โอเคเลขถูก มันหมดอายุโอเคอันนี้หนังสือบนเดินทางนี่หมดอายุแล้ว อ่าชื่อโอเคถูกขนแตงกวาถังแตงกวาสี่ถังน้ำมันสองผมขอตรวจหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวผลลงมาก่อนเลย ดูจากแค่อันนี้ก็ไม่ตรงแล้วตรวจ หน้าก็ไม่ค่อยขายเลยนะแม่งดูมันมองหน้าดิ <laughs> อ่าเดี๋ยวขอตรวจบอกก่อนนะ อืม แปลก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  แปลกแปลกจริงๆ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรทุกคนผมขอตรวจสินค้าก่อน อ๋อต้องมีถังน้ำมัน สองซึ่งมีหนึ่งครับ ถังนี้สาม ซึ่งมีสี่ซึ่งต้องมีสี่โอเคแล้วเรา เอ่อเดี๋ยวผมจะเปิดนี้ก่อนดิ อืม มีน้ำมันจริงๆด้วย สิ่งที่เราเปิดไม่ได้อ่ะขวานแล้วหมด เออ เวียนเอ้ย แล้วไม่มีขวานว่ะ คน ผมไม่ผ่านแล้วกันคนเนี้ยแต่จะไม่จับเขา <laughs> ทุกวัวเอาดิพี่เล็งเขาโอเค ไม่ผ่านครับไม่ผ่านเดี๋ยวผมขอ เอ่อติ๊กเอกสารก่อนว่า รายการสินค้าไม่ถูกต้อง รูปถ่าย รูปถ่าย ขอดูมุมหน้า หลายๆทีดิมันไม่ตรงว่ะทุกคนไป อ่ะเสียเงินไม่เป็นไรเอา กูว่ารูปถ่ายไม่ตรงอ่ะหน้ามันไม่ใช่ว่ะไปกลับไปที่รถไป <laughs> ไปครับมีอะไรก็บอกได้นะมีของมีของเถื่อนไม่จับหรอกจริงๆโอเคเราต้องคืนสินค้าให้เขาก่อน นี่ก็ดูดบุหรี่ไม่หยุด ดูดบุหรี่กันทั้งหมดนี่เลยไงวะ ปิดประตูให้ด้วยไป โอเคไม่ผ่านครับ เย่จ้ะ ไม่นะไม่อะไรก็มันไม่ตรง คุยกันก็ <laughs> แล้วปิดประตูสู้ด้วยนะ โอเคขั้นต่อไปมาครับเดี๋ยวผมดูกัน โอเค หน้าไม่ตรงจริงด้วยทุกคน เนี่ยไม่มีการหักหักเงินนะหน้าไม่ตรงจริงๆว่ะโอ้โหแล้วแม่งเก่งจริงๆสวัสดีครับพกอะไรมาเนี่ย ขนมเสื้อแดงกับรถสีแดง สวัสดีครับท่านผู้บัญชาการ ครับผมเอาเอกสารมา ชื่อตรงไหม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เฮ้ย
จะรออะไรกันล่ะ
เฮ้ยไปไหนอะ
ไปกันเลยสิวะ
โอ้ โห หืม ชิบหาย โอเคขึ้นรถโอ้โห ถัง กำลังเห็นถึงคำว่าถังสารเคมีเลยแม่งขับหนีกู เปิดไซเรน โอ้ย มันหนีไปแล้วทุกคนโอ้ยมีแต่เรื่องให้กูจริงๆเลย เปิด part มา part นี้แบบว่าทำงานชิวไม่ได้เหรอ แม่งขับผิด ชนต้นไม้ไปแล้วหนึ่งต้น เอากูโกรธแล้วนะ ต้นไม้มันขวางทางถนนจริงๆแล้วเลี้ยวไปไหนเนี่ย แม่งขับเก่งด้วยโอ้โห แต่ไม่เป็นไรการขับของเราสุดยอดเหมือนกัน อย่าถูดูถูกผมครับเอ้ยไปไหนพ่อหนุ่มรถมันติดหรือยังไงฮะ ฮะมันติดหรือยังไง ติดโอเค มา ฟังกระสุนฟังกระสุน มาลงมา ลงมาเลยเดี๋ยวให้ขับรถชน ขับไปฝั่งนี้ก่อนมาลงมา ลงมาครับ จะไปไหนพกสารเคมีนะ อือหือไม่ได้เลยจริงๆ อือหือ แหมมีเรื่องให้ทำทุกวันจริงๆอ่านี่สารเคมีเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นสายได้เข้ากลับมาที่ทำการไปรษณีย์ เอ่อชายแดนเพื่อรับคำสั่งใหม่ เอ่อนี่เราตรวจกันได้ไหมเนี่ย เอ่อโอ้โห ตรวจสอบก่อนแล้วกัน ตรวจสอบเพื่ออะไร มันหนีขนาดนี้ เราขับรถของมันกลับได้ไหม ตามรถได้ไหมไหนวะ เอ่อไม่ได้ทุกคน เฮ้ย โอเคไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวค่อย เราต้องกลับอันนี้ก่อนมันมีเวลาด้วยดิไปไปรีบกลับก่อน เกิดอะไรขึ้น โอ้ยถึงป้าแม่งติดติดเนินตรงนี้นี่เอง ปิดเพลงก่อนโอ้กำลังตึงมาเปิดเพลงอะไรตรงนี้ เฮ้ยรถเราเป็นอะไรวะอ๋อนี่ไงมันอยู่ข้างหลังรถเรา โดนจับอยู่ที่นี่หว่า ไป มีเรื่องคุยกันยาวไอ้พ่อหนุ่ม แม่งขับรถไปเลยเฮ้ยหลบครับหลบครับ เอ้ยนั่งขับรถเหมือนกันเลยว่ะ แต่งตัวมาคล้ายๆกันเลย จับตัวมาแล้ว อืมแม่งชนไม้กั้นพังเลยจะเกิดอะไรขึ้นก่อน โอเคมีโทรศัพท์เข้าอันนี้ ผมต้องหาลงก่อน ไป คุณมีอิสระที่จะไปมีการปล่อยตัวด้วยนะ ปล่อยตัวที่ไหนนะแม่งไปห้องขังก่อนเลยมึง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
Ja знаю, это шмуглиста бандит.
อ๋อ ปิดก่อนเลยไม่ต้องพูดเลย
Но брать-то красая моя.
รับโทรศัพท์ก่อน
Варишу, мы затратили радиосияза ать бригаду старшины Гаврилова, они мадре Трубская, или кваво фиста террори ать ласопильниковная.
สหายเราขาดการติดต่อกับกองพลน้อยของจ่ากา กาลิลอฟ พวกเขาอยู่บนเส้นทางของกบฏเอ่อกำปั้นโลหิตใกล้ กับโรงเลื่อยไม้
Дело это ажне, или вы мадре хурка пошло,
นี่เป็นเรื่อง เร่งด่วน ดังนั้นไปที่นั่นโดยเร็วที่สุด
Короче Сорокин сложнее.
สิบโทโซโรคินจะไปกับคุณโอเค เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอเคอันนี้อะไรอ่ะ โอเคปิดไฟ อุ้ยมันให้ปืนเราด้วยแล้วเราจะซื้อมาทำไมวะเนี่ย โอ้โห โอเคผมรู้แล้ว ใช้ไปสองปืนเลยแล้วกัน โอเค ไปปืนคู่ของเราเกิดอะไรขึ้นเนาะ โอ้ป้ายก็พังวันนี้เดือด เดือดการความเดือดนะทุกคนนะ <laughs> คนนี้ก็สูบบุหรี่ไม่หยุด ไม่หยุดจริงๆ
Эх, это работный аппаратный проблема задон.
อาจจะเป็นความล้มเหลวของฮาร์ดแวร์อีกครั้งมันเกิดขึ้นอย่างน้อยเดือนละครั้งอ๋อเหมือนขาดการติดต่อใช่ใช่ใช่
Это залежно от дрони от монта.
โอเคเราต้อง เลี้ยวขวานี่ อ๋อแล้วก็ตัดแบบว่าทางลัดไปเลยโอเค อันนี้เหมือนรู้งานอยู่นะมันแบบว่าเกิดการพวกฮาร์ดแวร์ล้มเหลว เราต้องไปตรวจหน่อย นะครับ ต้องเปิดบ่อหรอกเนาะ ไม่น่าเร่งด่วนอะไรขนาดนั้น โอ้โหเงินเรามีแปดร้อยเก้าสิบเลยว่ะ ใกล้ซื้อ เอ เค ได้แล้วอ่ะ จะซื้อ เอ เค มาทำไมก่อน แต่ถ้าเจอไอ้นั่นขับรถอย่างนี้อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น
Ilio budra pagau,
และขอให้เป็นจุดเริ่มต้นของการร่วมมือที่ดีชิบหาย
хороший работца.
ไอ้ไซโม่ง โอ้โหมันทะลุ ทั้งหมดเหรอวะ
Nie tap to uwarić.
ไม่อยากเชื่อเลยว่าจากกา
Staršina Gavrilov estio zazdro kriminalo.
กาลีล้อมร่วมมือกับอาชญากร
Ačni da aralač.
ออกไปจากที่นี่กันเถอะ
Ajo maglo usvedomita inspektora ili incidente.
ฉันต้องแจ้งสารวัตรทราบถึงเหตุการณ์เป็นการส่วนตัว หายโอ้โหไม่กิน ตามรถชิบหายแม่ง ชิบหายกูลงรถก่อน กูลงรถก่อน ช่วยด้วย โอเค
จัดมาดิเอาบัมบัมมันน่ะ
มาดิ ดิ เออ คน ไม่ได้ตั้งใจนะมันเยอะจริงๆโอ้โห ไปเลย สตาร์ทรถไม่ได้จริงๆตะเกีย ผมรีบไปลงรถมาก่อน เอา
Hurka!
ช่วยด้วย
Opokameno! A možno jeho živatko.
เออช่วยฉันด้วยฉันคิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่อย่าตายนะสหายอาคาริตันต้องการคุณแต่กูไม่ต้องการอาคาริตันแล้ว อ๋อ จบอย่างนี้เลย Thanks for playing อ๋อมันเป็นตัว demo นะทุกคน อ๋อจบเลยว่ะสนุกดีว่ะ ต้องรอตัวเกมมันเปิดนะทุกคนแบบว่าเปิดตัวเต็มก็ต้องจัดมาแล้วค่อยเราค่อยมาต่อกัน อันนี้ไงเรา add to your wallet โอเค โหแบบว่ามีระบบเกมอะไรอย่างงี้ด้วย มีโจรให้ยิงด้วยทุกคน โอเคครับทุกคน part นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะก็อาจจะสั้นๆแต่ก็แบบว่า ต้องรอตัวเกมเต็มนะแล้วเราค่อยมาเล่นกันต่อและอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราจะสนุกกับเกมอะไรกันต่อระหว่างรอเกมนี้ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาสักตัวไปก่อนสวัสดีครับเจอกันครับทุกคน